การทำเรื่องนี้ไปนำเรื่องนี้มาได้ยังไง
จริงๆต้องเริ่มว่าผมเคยทำละครเวทีเรื่องพระร่วง The Musical นะครับจริงๆมาจากบทพระราชนิพนธ์รัชกาลที่ 6 ทีนี้ระหว่างการที่เราทำการศึกษาครับข้อมูลเนี่ยเราพบว่าจริงๆแล้วเรื่องพระร่วงเนี่ยเป็นเรื่องน่าสนใจมากเพราะเป็นตำนานเนี่ยที่เล่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยังมีการเล่าขานกันอยู่นะครับแล้วก็ยังมีเกร็ดประวัติศาสตร์เยอะแยะที่จริง ๆ แล้วเนี่ยประวัติศาสตร์สุโขทัยเรายังไม่เคยนำมาทำเป็นภาพยนตร์เลย ซึ่งจากจุดนี้แหละครับ ผมจึงหยิบทั้งเรื่องบทพระราชนิพนธ์ผสมผสานพร้อมกับประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็หลักฐานต่างๆ ทั้งทางโบราณคดีมารวมกันแล้วกลายเป็นทำให้กลมกล่อมแหละครับ กลายเป็นพระร่วงมหาศึกสุโขทัยในวันนี้ครับครับผม
ก็คือเป็น base ความเป็น base ประวัติศาสตร์ที่เป็นผลงานของไทยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในความยากล่ะคะที่นำจากเราเคยทำจากบทละครเวทีมาเป็นบทภาพยนตร์
อืม ความยากจริง ๆ แล้วก็คือจริงๆอย่างละครเวทีเนี่ยเราทำตามบทพระราชนิพนธ์เป๊ะทีนี้เนี่ยในการทำเป็นภาพยนตร์ประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็ต้องศึกษาอย่างลึกซึ้งให้ลึกซึ้งอะครับเพราะเนื่องจากว่าหลักฐานค่อนข้างน้อยด้วยเป็นสมัยสุโขทัยใช่ไหมครับเราก็ค้นพบว่ามันมีศิลาจารึกหลักหนึ่งคือหลักที่ 2 วัดศรีชุมเนี่ยที่น่าสนใจมาก เพราะว่ามันมีทั้งเรื่องราวก่อนที่จะกำเนิดราชธานีสุโขทัยขึ้นมา เราก็เลยหยิบตรงนั้นนะครับเป็น เมนหลักเป็นเมนหลักของเรื่องนี้ครับแล้วก็ทำให้เกิดเรียกว่าไปเขียนก็คือมีทั้งที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์ ที่เป็นทั้งอาจารย์ แล้วก็เป็นทั้งภัณฑารักษ์ ประจำที่สุโขทัยซึ่งได้รับรองจากยูเนสโกด้วยนะครับ
อืม
มาทำแล้วก็เราก็ได้ประชุมกันจนได้เป็นบทที่เรียกว่าน่าจะเรียกว่าเป็นการตีความที่กลมกล่อมแล้วก็สนุกแล้วก็
อืม
ไม่ได้ บิดเบือนประวัติศาสตร์ที่จากหลักฐานที่เราค้นพบครับผม
ในส่วนของผู้กำกับนะคะ พอได้ทำเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างยากง่าย แล้วก็ท้าทายความสามารถของตัวเองมากน้อยแค่ไหนคะ
คือจริงๆเรา ได้รับโจทย์จากทั้งเวียงทั้งทางกองทุนนะฮะว่าอยากจะทำหนังที่พูดถึงเรื่องความรักความสามัคคีในชาติ
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าที่สำคัญเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเวลาเราทำงานประวัติศาสตร์เราจะมีความรับผิดชอบต่อเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องของวิชาการอยู่ด้วยนะฮะก็พยายามที่จะทำให้เรื่องพวกนี้สนุกแล้วก็ยังรักษากลิ่นของละครเวทีไว้ได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอยากจะนำเสนอเรื่องว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงนะฮะตามการค้นพบใหม่ๆสามารถถกเถียงนะฮะซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องการสังคมไทยที่แข็งแรงเราก็เลยต้องการที่จะสร้างงานประวัติศาสตร์ที่มันจะมีข้อถกเถียงแล้วก็เป็นข้อถกเถียงที่นำไปสู่ความเข้าอกเข้าใจกันแล้วก็นำไปสู่ ความรักความเข้าใจกันซึ่งไม่ใช่แค่ในคนไทยนะฮะแต่เราอยากจะนำเสนอว่า
อืม
คนไทยควรที่จะนำเรื่องพหุสังคม
อืม
ควรที่จะนำเรื่องการเป็นวัฒนธรรมร่วมของย่านนี้
อืม
นะฮะ ยุคสุโขทัยเป็นยุคที่เราเป็นดองกันทั้งหมดในย่านนี้นะฮะแลกเปลี่ยนส่งอิทธิพลเปลี่ยนแปลงกันไปมามีสิ่งดีงามเยอะแยะมากมายอยากจะให้สังคมไทยหันมามองประวัติศาสตร์ที่มันสร้างสรรค์นะฮะเป็นประวัติศาสตร์ที่ productive ไม่ deconstructive ครับผม
แต่ว่าเราคาดหวังเรื่องความปรองดองเรื่องของการศึกษามาถูกต้อง
ใช่ครับคือจริงๆหน้าที่ของคนทำงานศิลปะก็คือว่าสร้างความรักความเข้าใจนะครับผมนี่เป็นงานของเรา ส่วนใครจะทำงานในส่วนที่เราต้องไปรบกันเนี่ยคือก็เป็นเรื่องของคุณนะฮะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยการสร้างงานทั้งหมดเนี่ยศิลปินทุกคนมีเจตนาที่จะสร้างความเข้าอกเข้าใจกัน compassion กันชื่นชมงานของกันและกันชื่นชมวัฒนธรรมของกันและกันนะฮะแล้วก็ตรงนี้นี่เองที่เราจะสามารถที่จะสร้างสังคมที่แข็งแรงแล้วก็สร้างพลังทางเศรษฐกิจที่แข็งแรงนะขึ้นมาแทนที่จะทะเลาะกันแล้วก็ ค้าขายอะไรก็ไม่ได้หนังก็ฉายในประเทศเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตอนนี้แฟนๆคาดหวังเรื่องของฉากที่มันเป็นฉากบู๊ฉากต่างๆมันมี spoil เพิ่มนอกจากในตัวอย่างเพิ่มเติมไหมฮะ
คือคิดว่าแบบขออนุญาตว่าวันนี้เข้าไปดูอาจจะตกใจนะฮะ
อ่า
<laughs> อาจจะตกใจแล้วก็อาจจะเสียงแตกว่าเอ๊ะชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าคิดว่าอยากจะให้ลองเปิดใจโล่งๆเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่เรามีหมุดหมายเวลาที่จะทำอะไรแปลกๆนี่คือว่าเรารู้สึกว่าไง
อ่า
งานศิลปะเนี่ยมันต้องคือบังเอิญครูเล็กภัทรวดีเนี่ยก็สอนเราตลอดเวลาว่าเวลาทำงานเนี่ยอย่าทำให้น่าเบื่อนะฮะอย่าทำให้น่าเบื่อเราก็ต้องทำอะไรแปลกๆเซอร์ไพรส์คนดูบ้างอะไรแบบนี้ฮะผมคิดว่ามัน
ครับ อืม
หวังว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีสำหรับทุกคนนะฮะแล้วก็จัดเต็มแล้วก็จริงๆแล้ว
อ่า
ตัวประกอบเล็กๆน้อยๆนะฮะพี่เต้ยจะรู้ดี
อ่า
ศิลปินแห่งชาติทั้งนั้นเลย
นี
ครับ
่ ในฐานะแสดงคือยิ้มเลยเมื่อสักครู่พอพูดถึงฉากบู๊ต่างๆพี่เต้ยเป็นไงครับลูก
ใช่ครับ เพราะผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผม รอมาสักพักเลยครับที่จะ
ครับ
เดี๋ยว
ได้รับชมกัน
ขอหน่อย เต้ยเนี่ย
ครับ
ฟาดฟันอยู่ครึ่งคืน
โอ้โห
ฉากแอคชั่น
อ๋อ ครับผม
ในคืนนั้นจำได้
อยากกระพริบตาครับ บอกเลยว่าตั้งใจมากครับ
เออ
ซัดกันเต็มเหนียวครับผม
อืม
กับพี่สงกรานต์
ใช่
ใช่ครับ ก็อยากให้ฝากติดตามด้วย
ซีนนั้นไม่มี double เลยนะคือเล่นเอง
ไม่มีครับเล่นเล่นเองครับก็คือถ้าหลบไม่ทันก็คือหัวแตกเลยครับ เราเล่น
จริงจริง
แต่ผมเองก็ลุ้นครับผมพอได้ยินผู้กำกับพูดมาแบบนี้แล้วผมเองก็อยากดูแล้วเหมือนกันครับรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่สำคัญคืออย่างที่ พี่เนทบอกก็คือว่า มีศิลปินแห่งชาติทั้งนั้นเลยครับ
อืม ใน character พี่เต้ยมันต้องยังไงยังไงแบบลงลึกไป in detail ขนาดไหนยังไงบ้าง
Character คือจริงๆแล้วมีสองตัวครับมี part อดีตกับ
อืม
part ปัจจุบัน
อ่า
ผมเองก็พูดไม่ได้มากเท่าไหร่อยากให้ทุกคนรอดูในภาพยนตร์ดีกว่าแต่
อืม
part อดีตอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดุดันหน่อย
อ่าฮะ
จะได้เห็นแบบความดุดันก็เข้าไปชมเลยครับ
เออ
ถ้าอดีตนี้เช่นเดียวกับตัวอย่างที่ปล่อยมาถูกไหม
อุ๊ยอาจจะดุดันกว่านั้นครับผม
กว่านั้นใช่ไหม
ครับ
เอออ่ะ
อาจจะเหมือนตอนผมวิ่งเหนื่อยๆมาอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
พี่แกบ้างครับผม
ครับ
ในตัว trailer ที่ออกมาก็คือแบบโอ้โหทรงพลังเลยทีเดียว การทำการบ้านฮะนี่ยังไงบ้างครับผมเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ หลักๆเลยก็จะพยายามศึกษาตัวละครนะครับแต่ว่าพอมันเป็นตัวละครที่อยู่ในประวัติศาสตร์นะครับจริงๆมันจะมีความยากในเรื่องของข้อมูลนิดนึง
อืม
เราก็เลยทำว่าจากตัวบทเป็นหลักครับแล้วก็พยายามดูว่า character หลักๆเขาเป็นยังไงวิธีการพูดวิธีการคิดของเขาอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าโดยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นพี่น้องกันกับเต้ยเต้ยก็จะเป็นสายบู๊ของผมก็จะเป็นสายบุ๋น
อ่า อ่า เออ
ครับดังนั้นเราก็จะใช้เหมือนเป็นคนค่อนข้างจะนิ่งค่อนข้างจะคิดเยอะมีการวางแผนอะไรต่างๆไม่ได้มุทะลุดุดันอะไร
อืม อืม
เรียกว่าบทนี้ท้าทายความสามารถในการแสดงของพี่แก๊ปมากน้อยขนาดไหนคะเพราะว่าเมื่อกี้พี่แก๊ปบอกว่ามันยากมากสำหรับตัวเอง
เออ
จริงๆจริงๆผมว่าพอมันเป็นพีเรียดนะครับเป็นละครที่มันมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เรื่องของการแต่งกายเรื่องของ setting อะไรต่างๆอ่ะคือแค่เราแต่งองค์ทรงเครื่องมาปุ๊บเนี่ยผมว่าความรู้สึกของเรามันเป็นอีก step หนึ่งแล้วครับแล้วก็ด้วยเรื่องคำพูดเรื่อง dialogue ของบทละครที่ย้อนกลับไป
อืม
เรื่องของภาษาสุโขทัยที่ทั้งผมทั้งเต้ยนักแสดงคนอื่นเนี่ยพูดเป็นภาษาสุโขทัยหมด
อ่า อ่า
เพราะว่าพี่นัทบอกว่าเราจะพูดภาษาสุโขทัยนะ
อ่า
ก็ต้องมีการไปเรียนรู้ภาษาสุโขทัยกันครับก็เป็นอะไรที่ก็มีความท้าทายฮะ
อืม อ่า
ทำออกมาได้ดีเรียบร้อยเลย
ครับ
ตรงตามใจที่ตัวเองคาดหวังไว้ไหมคะเรื่องของภาษา
จริงๆยังไม่ได้เห็นทั้งหมดนะครับแต่ว่าตอนที่ถ่ายก็คือเต็มที่ครับแล้วก็ถ้าคนรู้สึกว่าแบบ จะมีคำถามว่าแบบเป็นคนดีกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็คนดีนะครับ
ก็ไปติดตามนะคะดีจริงหรือเปล่า
ไม่ต้องระแวงครับ
เออ คาร์โนเตอร์ค่ะ
ครับ
สำหรับการสนับสนุนค่ะสำหรับกองทุนของเราเป็นไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็ดีใจเนาะ เพราะว่า ตั้งแต่เราตัดสินใจ ให้ทุน เรื่องพระร่วงเนี่ย ทัวร์ก็ลงมาตลอดพูดกันจริงๆเลย นะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าในบริบท ของประเทศไทยเราก็มีความขัดแย้งแตกแยกสูง วันที่เราพูดถึงความรักชาติ ในปี 2564 เนี่ยเราถูกด่าเละเลย
อืม
เราก็มาคิดกันกับคนที่เขาห่วงบ้านเมืองจริงๆว่าถ้าเราพูดถึงว่ารักชาติ ในเวอร์ชั่นที่ทุกคนไม่ต้องทะเลาะกันได้ไหม ไม่ต้องมาตีความว่ารักชาติของเธอกับรักชาติของฉันเนี่ย มันแตกต่างกันอย่างไรเอาเป็นว่าถ้าพูดถึงเรื่องสักเรื่องหนึ่งเนี่ยแล้วคนมีความรู้สึกว่าผูกพัน หวงแหนและอยากจะทำสิ่งดีๆเพื่อประเทศนี้เนี่ย มันควรจะเป็นเรื่องอะไร เราก็คิดว่าเรื่องประวัติศาสตร์ที่มันล่วงเลยมานานแล้ว มันไม่ต้องไปทะเลาะกันว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องถูกหรือเรื่องผิดเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ ก็เป็นที่มาว่าเราตัดสินใจที่จะให้ทุนให้ไปทำหนังที่มันทำให้คนเนี่ย รักประเทศรักแผ่นดินรักความเป็นมารากเหง้าของตัวเองแล้วก็รักซึ่งกันและกัน ยากมากจริงๆต้องบอกว่ายากมากเลยทำอะไรที่มันรู้สึกไม่ยัดเยียด
อืม
นะครับ
อืม
ไอ้เรื่องแบบนี้นะผมพูดปุ๊บแล้วคนมันต้านเพราะว่ามันเหมือนกับความพยายามที่จะยัดเยียดแต่ว่าภูมิใจว่า ทั้งทุกองค์ประกอบเลยตั้งแต่ ผู้รับทุนวินเองนะครับผู้กำกับนะดูแลทั้งหมดศึกษาด้วยนะพี่นัทที่เก่งเรื่องประวัติศาสตร์มากคนนี้น้องทั้งสองคนนะครับทั้งแนทและทั้งแก๊ปแล้วก็เต้ยเนี่ยก็ ผมคิดว่าทำงานได้ดี วันนี้กองทุนภูมิใจว่าเราทำงานจนสำเร็จ
อืม
ด้วยงบประมาณที่สูงที่สุดที่กองทุนเคย
ครับ
ให้มาแล้วเป็นความภาคภูมิใจเพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะ พูดอะไรเนี่ยผมบอกเชิญมาดูหนังก่อนได้ไหม
อืม
นะครับแล้วเป็นความตั้งใจของกองทุนว่าเราอยากจะทำหนังใหญ่แบบนี้ทุกปีนะครับเราอยากให้ทุนทุกปีนะครับหนังที่มันทำให้คนพี่แนทเนี่ยพูดอยู่ประโยคหลายครั้งเลยพี่แนทพูดถึงเรื่องสังคมพหุวัฒนธรรม ให้คนมันเคารพในความแตกต่างหลากหลายโดยไม่ต้องขัดแย้งได้ไหมเราอยู่ด้วยกันยอมรับซึ่งกันและกันคิดไม่เหมือนกันก็ไม่ใช่ใครผิดหรือใครถูกแต่ก็เคารพซึ่งกันและกันมันเป็น เอกภาพบนความหลากหลายเป็น unity of diversity ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้พยายามที่จะนำเสนอเรื่องราวแบบนี้
อืม
แล้วเวลาเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยอยากจะบอกนิดหนึ่งว่าเราเนี่ยอยู่ในพ.ศ. 2567 2567 ใช่ไหมครับ เราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ทุกคนในเวลาอ่านประวัติศาสตร์เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ตีความไม่เหมือนกันเลย ไม่มีทางเลยมันตีตามประสบการณ์ณปัจจุบันของเรา ถ้าพูดถึงเรื่องความเป็นรัฐเนี่ยที่แนทพยายามจะเสนอมันเพิ่งเกิดเมื่อต้นรัตนโกสินทร์ด้วยซ้ำไปความเป็น nation state เนี่ยแบ่งแยกพรมแดนเมื่อก่อนมันไม่มี
ครับ
มันแบบพหุวัฒนธรรมจริงๆ
อืม
นะครับข้ามกันไปข้ามกันมาคือชี้กันเป็นเขาเป็นลูกว่าอันนี้ชุมชนนั้นอันนี้ชุมชนนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พูดไปตรงนี้เลยว่าสำหรับเสียงที่แบบอาจจะ วิพากษ์วิจารณ์เราบ้างเนี่ยเรายินดีนะเราเคารพแล้วเราก็รับฟังแต่ว่าท่านมาดูหนังก่อน
อืม อ่า
แล้วถ้าจะถกกันในเชิงวิชาการ ทุกคนเนี่ยยินดีหมดเลยพี่แนทเนี่ยทำการบ้านหนักมาก พี่แนทมั่นใจมากๆในการทำเรื่องนี้
อืม
วินเองผมว่า นักแสดงด้วยกัน คือเขาภูมิใจที่ได้ทำเรื่องนี้จริงๆเนี่ยหวังผลกระทบไม่เฉพาะประเด็นทางสังคมอย่างเดียว ประเด็นทางสังคมคือทำให้คนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศไทยมันมีของดีเยอะแยะเลยคุณค่าที่บรรพบุรุษเราสร้างไว้มันก็มีให้เรียนรู้หรือว่าตัวแบบอย่างในการดำเนินชีวิตปรัชญาชีวิตขัดแย้งกันแต่ที่สุดเนี่ย คนมันสามารถข้ามพ้นในเรื่องบางเรื่องได้ด้วยสิ่งที่มันดีกว่าอาจจะเป็นคุณธรรมน้ำมิตรนะเป็น น้ำใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ด้านเศรษฐกิจเนี่ยเราเชื่อว่าหนังเรื่องนี้จะประสบความสำเร็จด้วย
นี
นะครับ
่
ยอดต้องเดินแน่นอนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
มาชมกันอ่ะให้นักแสดงฝากครับผมฝากนิดนึงครับนักแสดงสองท่านเลยครับเรียนเชิญครับ
ก็
นะเยอะเลย
ขออนุญาตขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ฝากตรงกลางดีกว่า
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ ก็อยากฝากทุกคนนะครับ เข้ามาชมภาพยนตร์พระร่วงมหาศึกสุโขทัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ได้เห็นภาพยนตร์แนวประวัติศาสตร์มาสักพักใหญ่แล้วนะครับ ก็จะเป็น เราจะเคยเห็นแต่แบบอยุธยาสมัยอยุธยาอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเรื่องนี้นะครับ สมัยสุโขทัยเลยอยากให้ทุกคนเข้ามารับชมกันนะครับผมเยอะๆครับ
ครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือในฐานะของ ตัวแทนทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกฝ่ายครับจริงๆเรื่องนี้เราก็ตั้งใจทำแล้วก็พยายามที่จะใส่คุณค่าลงไปในตัวเนื้องานนะครับถ้าเกิดว่าคนมาดูเนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันพิเศษมากๆคือเรามีแง่มุมในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของละครเวทีก็มีเกี่ยวกับเรื่องของบทเพลงก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งคุณค่าในเชิงประวัติศาสตร์ที่เราตั้งใจใส่เข้าไปครับดังนั้นส่วนตัวแล้วผมคิดว่าละครเรื่องนี้สิ่งที่มันพิเศษมากๆนอกเหนือจากเรื่องของ production เรื่องของเรื่องด้านภาพด้านเสียงเรื่องการแสดงทั้งหมดแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นคุณค่าอย่างหนึ่งที่มันจะส่งต่อไปถึงรุ่นถัดๆไปได้นะครับก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็มาดูกันเยอะๆ
ครับขอนิดนึงนะ ถ้าได้ดูหนังเรื่องนี้จะได้เห็นบทที่ทั้งสองท่านเนี่ย พูดภาษาสุโขทัย
ครับ
น่ารักมากและสนุกมากนะยังไม่อยากให้พลาดเลยแค่ได้ไปฟังสองคนเนี่ยพูดภาษาสุโขทัยเนี่ยผมว่าคุ้มสุดคุ้มเลยเนาะ ตั้งใจมากสองคนเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เป็นคนดั้งคนเดิมที่สืบทอดภาษาสุโขทัยดั้งเดิมจริงๆสองคนนี้พูดไม่เพี้ยนเลยโดยเฉพาะแก๊ปนี่แบบสุดยอดมาก
ครับ
ไปดูนะบอกถ่ายทอดกันไม่ได้เรื่องนี้ต้องดู
ก็ 29 พฤษภาคมนี้นะครับก็ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ผม